ประสบการณ์งานหนังสือที่จะจำไม่มีวันลืม สวัสดีค่ะทุกคน งานหนังสือรอบนี้ต้องบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าได้รับประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆเนี่ยกลับมาด้วย เป็นเหตุการณ์ระทึกที่จะทำเราในอกสั่นขวัญแขวนไปอีกนานอย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคน ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ ในตอนที่เกิดเหตุอ่ะเราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาตินะคะ อยู่ที่งานหนังสือ ตอนแรกอ่ะตั้งใจว่าจะออกไปข้างนอกนะคะกำลังจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กับเพื่อนๆแล้ว แต่ว่าเกิดเปลี่ยนใจเว้ยแบบไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนใจอ่ะนั่นหมายความว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวอะค่ะเราจะติดอยู่บนรถไฟฟ้าทุกคนใต้ดิน โอ้ my god แล้วตอนที่แผ่นดินไหวอะเราอะคิดว่าตัวเองอะหน้ามืดเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเว้ยคือเซแบบจะล้มไปกองกับพื้นแล้วอะแต่หันไปดูเพื่อนทุกคนตรงนั้นก็คือเซกันหมดก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือไม่ปกติแผ่นดินไหวแน่นอนก็เลยรีบมูฟตัวเองนะคะออกจากศูนย์ประชุมตอนนั้นนะพูดตรงๆนะว่ากลัวมากเรากลัวตึกถล่มเว้ยคือตึกมันใหญ่อะแล้วคนมันก็เยอะมากคือในหัวเราจินตนาการไปแล้วว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะไม่รอดแน่นอนทุกคนกลัวจริงๆกลัวมากนะคะใจเต้นแรงแบบตบๆๆๆนี้เลยอะขาก็สั่นข้าวก็หิวคือโอ๊ยไม่รู้จะเลือกอะไรเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็โชคดีที่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรตามมาเนาะก็เลยถือว่าเป็นประสบการณ์อีกเรื่องนึงในชีวิตเลยนะคะที่จำไม่ลืมแน่นอนโอ้ยน่ากลัวมากทีนี้ก็มาขอเล่าถึงบรรยากาศในงานหนังสือกันบ้างดีกว่านะคะในงานรอบนี้ก็บอกเลยว่าเรารู้สึกดีใจแล้วก็ happy มากๆที่ได้ไปเว้ยหนึ่งคือเราได้เจอเพื่อนๆที่เป็นหนอนหนังสือเหมือนกันนะคะแล้วก็เราชอบที่ได้ไปดูว่าแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยเขาแต่งบูธเป็นธีมอะไรในปีนี้เอา backdrop เรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแกมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆแล้วเราก็โคตรจะชอบบรรยากาศงานหนังสือแบบนี้มากๆเลยนะคะโอ้โห happy เวอร์และนี่เป็นผลงาน final ค่ะทุกคนสวยแม้เอ้ยฉันชอบมากโดยในวันนี้นะคะใช้เป็นปากกาเจลควอนตัมบันนี่ขนาด ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสามแปด ค่ะเป็นปากกาเจลที่ทำดีทำถึงเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่าเขียนลื่นเขียนดีหมึกนี่โคตรเข้มและปากกาโคตรน่ารักเลยค่ะสุดท้ายนี้เพื่อนๆล่ะคะมีเหตุการณ์อะไรที่จำไม่มีวันลืมบ้าง